สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ วันนี้มานำเสนอเหรียญหลวงพ่อพระใสวัดโพชัยจังหวัดหนองคายนะฮะ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นสร้างศาลา หลวงพ่อพระใสนะ ข้างหลังเป็น หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะฮะนี่วัดบ้านไร่ แล้วก็มีเลขหนึ่ง หลวงพ่อคูณมาเสกที่ วัดโพชัยนะฮะ ได้รับนิมนต์แล้วก็มีเกจิ ดังๆทางภาคอีสานหลายท่าน มาร่วมพิธีปลุกเสก ประวัติของหลวงพ่อพระใสก็คือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำจังหวัดหนองคายนะฮะ เกี่ยวพันกับพญานาคเป็นความเชื่อของคนภาคอีสานและ คนจังหวัดหนองคายนะฮะ ที่พระอุโบสถของหลวงพ่อพระใสนะฮะ จะมีโครงกระดูกของ พญานาค อันนี้เป็นความเชื่อนะฮะ หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์และมี เมตตาสูงต่อ ประชาชน ผู้คนที่ศรัทธา เพียงแค่นึกถึงองค์หลวงพ่อก็จะรอดพ้นภยันตรายแล้วก็ ท่านดีทางเรื่องทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค้าขายด้วยนะครับ เมตตาท่านดีมาก วันนี้มานำเสนอเหรียญของท่านเป็นเหรียญที่ น่าศึกษาน่าสะสม น่าห้อยบูชานะฮะ ประสบการณ์ก็เขาบอกว่า ดีครบทุกด้านนะฮะ นี่แค่ดูฟอนต์ข้างหน้าเนี่ยหลวงพ่อพระใสวัดโพชัย เป็นเนื้อทองแดงนะฮะ สร้างหลายเนื้อ แต่ผม ไม่รู้ว่าเขาสร้าง จำนวนเท่าไหร่นะ ต้องขออภัยด้วย พ.ศ. 237 ให้ดูขอบเหรียญขอบตัด ขอบตัดเป็นอย่างนี้นะ ลักษณะการดูเหรียญก็ ดูขอบตัด เป็นแบบ มี ไม่ได้ขาดทีเดียวนะฮะ มีขาดครึ่งนะฮะ ก็มี รอยกระแทก ด้านหลังเหรียญก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ รุ่นสร้างศาลาหลวงพ่อพระใสนะฮะ แล้วก็ รูปหลวงพ่อคูณนะฮะ ความเด่นนูนชัดต้องนูนแล้วก็มีเส้นผมนะฮะ เส้นผม นั่ง อาสนะนะฮะหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะฮะ เหรียญนี้ก็ มาแนะนำเพียงแค่นี้นะฮะก็เป็น บันทึกใน YouTube แล้วกันนะฮะก็ เพื่อคนจะ มาหาข้อมูล จะได้เป็นหลักฐานอ้างอิงในอนาคต ถ้าเหรียญนี้ดังมีประสบการณ์ คนก็จะมาหาข้อมูลนะฮะก็ให้ศึกษา เล่นหากันนะครับ อนาคตของพระเครื่องก็ยังมีอยู่ในเมืองไทยนะฮะ ก็หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ อาราธนาอธิษฐานขอบอกกล่าวท่าน ได้ เสมอนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ลุงต่อพากินฟูเทลสวัสดีครับ